เจรจายึดทรัพย์สินของกองทัพมาได้จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนั่นหมายความว่าเกมที่เดินหน้าโจมตีกองทัพมาโดยตลอดคนที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กลับกลายเป็น คนและพรรคพวกของชั้นสิบสี่นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผบ.เหล่าทัพ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของกองทัพซึ่งคราวนี้มีความคืบหน้าที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
คือความจริงต้องบอกว่าก้าวไกลเราก็มีการเตรียมการหรือว่าเห็นถึงปัญหาพรบประชามติมาอยู่นะครับ
ที่ต้องใช้เสียงแบบ
ใช่แล้วก็มีการพูดคุยกันตลอด
จนจนยากมากอืม
ในกรรมาธิการเราในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่ผมเป็นประธานเองก็มีการพูดคุยเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
ทีเนี้ย สัปดาห์หนึ่งก่อนเราเห็นว่าพรรคเพื่อไทยประกาศว่าต้องการจะยื่นร่างและพอเราไปดูเนื้อหาสาระที่เขาจะแก้เนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยมันคล้ายกับความคิดของก้าวไกลในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับผมก็เลยประสานไปที่พรรคเพื่อไทยว่าแทนที่เราจะต่างฝ่ายต่างยื่นแล้วไปโหวตกันในสภาร่วมกันเนี่ยเราให้มันมีภาพของการยื่นร่วมกันเลยไปเลยไหม
อืม อืม
เพื่อให้เห็นว่าถึงแม้มันอยู่กันคนละฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยเฮ้ยแต่อะไรที่มันเห็นตรงกันก็ร่วมมือกันได้นะ
อืม
แต่อะไรที่เห็นต่างก็ไม่ออมมือกันนะก็ต้องแข่งกันเต็มที่
อืม
นะครับวิจารณ์กันเต็มที่เพราะว่าพอทำแบบเนี้ยประโยชน์สูงสุดก็จะตกอยู่กับประชาชน
อืม
ดังนั้นก็เลยกลับมาที่คำถามพี่ยุทธว่ายืนยันว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าต้องการให้ตัวเองโดดเดี่ยว
อืม
ถ้าเกิดว่ามันดันบังเอิญเป็นวาระที่มีแค่เราเท่านั้นที่เห็นเห็นด้วยเราก็คงไม่ใช่ว่าหักหลักการตัวเองเพียงเพื่อว่าจะได้เพื่อน นะครับแต่ว่าอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถ หาความร่วมมือจากพรรคอื่นได้เราก็เป็นฝ่ายที่จะเข้าหา
อืม
อยู่แล้วนะครับ
อืม แต่ก้าวไกลก็ถูกมองหลายครั้งนะ คือตอนนี้เนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยกลายเป็นคู่แข่งกันทางการเมืองอย่างชัดเจนมาก คุณไอติมเห็นใช่ไหม
การเป็นการที่
หลายเรื่องก็บอกช่วงชิงการนำกัน เป็นต้นว่าเรื่องรัฐธรรมนูญ อ่าอ่าคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก้าวไกลก็ไม่ยอมส่งเข้าร่วม หรือเวลาเสนอกฎหมายสมรสเท่าเทียมเอ๊ะกำลังจะมาอยู่แล้วคุณก็จะดันขึ้นมา เพื่อจะทำให้เกิดภาพว่าช่วงชิงการนำทางการเมืองมันมันจะร่วมมือกันได้เหรอ
อ่ะต้องแยกสองอ่ะผมขอแยกสามประเด็นเลยประเด็นที่หนึ่งคือการที่พรรคการเมืองเป็น
ชุมชนวัดประยูรธรรมารามผ่านหน้าซอยวิเชียรไปจนถึงปากทางเมืองเอกนะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการขุดเจาะที่ไม่จบไม่สิ้นของกรมทางหลวงนะครับฝากถึงท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยเพราะสภาพปัจจุบันนี้นะครับหน้าแล้งเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนไว้ทดสอบช่วงล่างของรถนะครับขณะที่หน้าฝนน้ำท่วมขังเหมือนไว้ทดสอบความคงทนของเครื่องยนต์ในการ กันน้ำนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับเทศบาลเมืองลาดสวายครับมีโครงการที่จะสร้างสะพานนะครับข้ามคลองสามเพื่อให้ประชาชนได้สัญจรอย่างสะดวกนะครับเชื่อมระหว่างถนนโชติเวชกับถนนขจรเนติยุทธนะครับประชาชนจะได้ใช้เส้นทางสัญจรได้อย่างสะดวกแต่ปัญหาก็คือว่ามีงบประมาณในการก่อสร้างนะครับแต่ไม่มีอำนาจครับเพราะว่าต้องไปขออนุญาตทั้งทางกรมชลประทานซึ่งเป็นเจ้าของคลองต้องไปขออนุญาตทั้งกรมธนารักษ์นะครับเพราะเป็นที่ราชพัสดุนะครับก็ฝากถึงกระทรวงมหาดไทยครับกระจายอำนาจแล้วก็ให้ ท้องถิ่นได้มีหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประชาชนตรงนี้นะครับเรื่องสุดท้ายครับฝากถึงท่านสุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านมีนโยบายที่จะพัฒนาร่วมกันนะครับปฏิรูปกองทัพนำที่ที่ไม่จำเป็นของกองทัพมาใช้ประโยชน์นะครับสำหรับสนามกอล์ฟทูปะเตมีบริเวณแยกปากทางลำลูกกาครับหกร้อยยี่สิบห้าไร่นะครับมีเพียงแค่นายพลไม่กี่คนที่ใช้ประโยชน์มีเพียงแค่คนรวยไม่กี่คนที่ได้ใช้ประโยชน์แต่ประชาชนคนคูคตลำสามแก้วลาดสวายสายไหมดอนเมืองรังสิตที่อยู่ตรงนั้นหลายแสนคนครับไม่มีพื้นที่ออกกำลังกายปัจจุบันนี้ครับต้องวิ่งริมถนนปั่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเศรษฐาทวีสินฮะก็ยอมรับว่าได้คุยกับผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับหาแนวทางคืนสนามกอล์ฟให้กับประชาชนพร้อมเปิดสนามบินกองทัพ ให้สายการบินพาณิชย์ได้ใช้ประโยชน์นะครับเศรษฐาทวีสิน นะครับได้ระบุผ่าน X ว่ามีเรื่องที่น่ายินดี และเป็นข่าวดีที่ผมอยากจะมาให้ฟังเช้าวันนี้ผมได้หารือกับผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศเอก พันภักดีนะครับ พัฒนกุล เรื่องการโอนที่ดินของกองทัพอากาศให้เป็น สาธารณประโยชน์นะครับ เรื่องแรกสนามกอล์ฟหรือสนามงูของกองทัพอากาศจะมีการตั้งคณะกรรมการพัฒนาร่วมกันเพื่อเป็นแนวทาง นะครับทวงคืนให้กับประชาชนเพื่อให้ท่านผบทอทราบว่ารัฐบาลมีนโยบายนะครับยกระดับ อากาศยานและเส้นทางที่ผมเตรียมแถลงข่าวในเดือนหน้า นะครับ ท่านจึงให้ผมทราบว่ากองทัพอากาศมีดำริยกสนามงูให้กับรัฐบาล เพื่อให้ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับท่าอากาศยานเพื่อจะได้แข่งขันกับประเทศอื่นได้ นี่เป็นข่าวดีจริงๆ ผมขอขอบคุณกองทัพอากาศที่มีไอเดียเรื่องการยกที่ดินบางส่วนของกองทัพมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ อยู่แล้วการตั้งคณะกรรมการร่วมกันคือเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับ เรื่องที่สองคือกองทัพอากาศยินดีจะร่วมมือจัดตารางการฝึกบินให้เหมาะสมให้รบกวนการขึ้นลงของ เครื่องบินพาณิชย์น้อยที่สุดเรื่องนี้จะทำให้เราสามารถเพิ่มเที่ยวบินของสายการบินพาณิชย์ให้ผู้โดยสารที่เดินทางเข้าประเทศไทยได้มากขึ้น เป็นการรองรับเที่ยวบินที่ขยายตัวขึ้นอย่างมาก นะครับ เรื่องที่สามนะครับสนามบินโคราชเป็นสนามบินของกองทัพอากาศจะเปิดพื้นที่ให้สายการบินพาณิชย์ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทางนะครับเรื่องที่สี่ถนนวงแหวนรอบที่หนึ่งที่ต้องผ่านกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่กองทัพยินดีจะให้มีการพัฒนาร่วมกันเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของพี่น้องประชาชนจะทำให้ลดการแออัดการจราจรนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปได้อย่างมากนะครับนอกจากนี้ผมได้ถือโอกาสหารืออื่นๆเพื่อประชาชนได้ประโยชน์ ร่วมกันในหลายมิติเช่นเรื่องพื้นที่อื่นๆเรื่องสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศยินดีที่จะนำทาง ไปพัฒนาร่วมกันเพราะจุดมุ่งหมายของกองทัพก็คืออะไรที่ทำประชาชนให้ได้ประโยชน์แล้วประชาชนกองทัพ ขอไปฮะ แล้วประชาชนได้ประโยชน์นะครับกองทัพก็ยินดีร่วมมือวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่ารัฐบาลและกองทัพมีความเห็นพ้องกันว่าจะผลักดันประเทศให้เดินหน้าไปโดยเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งรัฐบาลต้องการความร่วมมือทุกภาคส่วน ผมยินดีนะฮะและดีใจที่กองทัพเข้าใจและมีส่วนร่วมในการยกระดับความมั่นคงของประเทศในมิติเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย เมื่อเรายึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเหมือนกันจะหารือเรื่องต่างๆราบรื่นและก็สำลิดผล เชิงงานสังเคราะห์ที่ผ่านมานี่ก็คนที่เรียกร้อง สนามทูปะเตมีนะครับของกองทัพอากาศ ให้มาอยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับเป็นคนรับผิดชอบคุณสนจำได้ไหมฮะไกลเริ่มก่อนก้าวไกลจำได้ไหมฮะเริ่มต้นก่อน ไปไปมามาสสก้าวไกลที่เริ่มต้น นะครับ ถูกตรวจสอบเรื่องสดสี่สิบสาม นะครับต่อมาในสภาผู้แทนราษฎรก็มีการนำเรื่องนี้ไปทำการโจมตีในสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็ผู้อำนวยการ ผู้บัญชาการกองทัพอากาศนะก็บอกว่าถ้าเกิดย้าย สนามกอล์ฟนี้ ไปให้กับรัฐบาลโดยความรับผิดชอบของ กระทรวงการคลังเมื่อไหร่ นะครับ จะมีคนอย่างน้อย สองพัน คนนั้นตกงาน นะครับก็ปรากฏว่า นะครับ ก้าวไกลก็ทำการตอบโต้เป็นชุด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 เลย จนกระทั่ง จู่ๆคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดที่รับผิดชอบกระทรวงการคลัง คือเศรษฐาทวีสินซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย และเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย มาทำการเจรจากับ กองทัพอากาศ กับผู้บัญชาการกองทัพอากาศ ก่อนหน้านั้น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้มอบที่ดินให้เศรษฐาทวีสินไป เก้าพันเก้าร้อย กว่าไร่เกือบหมื่นไร่ นะและต่อมากองทัพเรือก็มอบที่ดินให้ไปอีก สามพัน กว่าไร่ อ้างว่าจะเอาไปแจกกับประชาชนและตอนนี้กำลังตรวจสอบที่ดิน อีกทั่วประเทศฮะ มากกว่า ยี่สิบ ล้านไร่นะครับอ้างว่าจะเอามาแจกให้กับประชาชน ตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คงทำให้เห็นชัดเจนนะ ชัดเจนมากไม่ใช่ชัดเจนธรรมดาก่อนหน้านั้นเพื่อไทยก็ตอบรับเรื่องของจะยึดทรัพย์ของทหาร ซึ่งไม่ใช่เฉพาะสนามกอล์ฟ ทูปะเตมีนะครับหรือสนามกอล์ฟมูนะเท่านั้นนะเขาจะยึดวิทยุ โทรทัศน์นะครับไฟ นะฮะผลิตไฟฟ้าโรงงานผลิตไฟฟ้าของกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกเนี่ยนะฮะ และเขาก็ยังจะทำการยึดโรงแรมนะฮะ ที่ดินอีกอย่างน้อย เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ เขาจะยึดทั้งหมด นะครับแล้วมาให้อยู่ในการดูแลของเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนที่เปิดเกมนี้ก่อนคือก้าวไกล คนที่มากระโดดรับ และอ้างความกดดันของก้าวไกลก็คือเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ ผมเคยเรียนไว้ว่าสองพรรคเนี่ย เขาพวกเดียวกัน นะฮะและผมเรียนมาตลอดนะ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำตอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นสิ่งที่ผิดพลาดร้ายแรงและ สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายที่รับคำสั่งให้จากพลเอกประยุทธ์ไปโหวตให้เศรษฐาเป็นทวีสิน วันนี้คุณคงเห็นแล้วนะครับว่าเขากำลังจะยึดทรัพย์ทหาร ทำไมต้องยึดทรัพย์ทหารด้วยเพราะการยึดทรัพย์ทหารเมื่อไหร่จะทำให้กองทัพนั้นอ่อนแอ นะครับอ่อนด้อยทหารไม่มีเสบียงไม่มีกำลังไม่มีสวัสดิการ ทหารก็ไม่พร้อมจะรบ นี่คือจุดอ่อนของทหารที่สำคัญ นะครับและแน่นอนคนที่จะสั่งการได้ทั้งส้มทั้งแดง มีคนเดียว อยู่ชั้นสิบสี่ เกมนี้ยังอีกยาวนะฮะ กลุ่มที่โหวตให้เศรษฐาทวีสินโดยเฉพาะสวตอนนี้รู้ตัวแล้วกำลังจะอภิปรายเศรษฐา แต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรอำนาจไม่มีที่จะผลักไล่เศรษฐาออกไปแต่ก็รู้ตัวใจเย็นๆนะ ทุกอย่างกำลังคลี่ไพ่คลี่ไพ่คลี่ไพ่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ นะหน้ากากที่ถูกซ่อนอยู่สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะเพราะคนที่จะเจรจายึดทรัพย์สินของกองทัพมาได้จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนั่นหมายความว่าเกมที่เดินหน้าโจมตีกองทัพมาโดยตลอดคนที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กลับกลายเป็น คนและพรรคพวกของชั้นสิบสี่นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอ สยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน